ถ้าวันหนึ่งพี่ไม่สามารถที่จะใช้เสียงในการสัมภาษณ์ได้อะ
เออ
พี่จะเลิกทำทำเพจท่องเที่ยวหรือว่าพี่คิดว่าพี่จะมีวิธีการแก้ปัญหาในส่วนนี้อย่างไรครับ
อยากให้ทุกคนถามกันมาเยอะๆได้เลย เพราะว่าว่าเนี่ยสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปมาหลายที่มากแล้วผมเชื่อว่าประสบการณ์ทั้งทั้งดีและร้ายก็มีพอๆกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากรู้เรื่องประสบการณ์อะไรตอนนี้ถามได้เต็มที่เลยครับ
ครับ
อ่าอยากทราบว่าตอนนี้เห็นโพสต์ใน Facebook ด้วย YouTube ด้วยครับ
ครับ
ก็ต่างกันยังไงครับ ปัจจุบันเวลาเราโพสต์วิดีโอไป
โอ้ต่าง
คนดูต่างกันยังไง
ต่างมากครับ เอ่อเรื่องนี้พยายามศึกษาอยู่นะผมก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ว่าผมค้นพบว่าคนดูใน YouTube กับ Facebook มีลักษณะการเสพที่ต่างกัน
อืมพฤติกรรมไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเลยครับ อ่า YouTube เราเข้าไปเพื่อดูอะไรครับ
คลิป
ดูวิดีโอแต่
อืม
Facebook เราไว้ทำอะไรครับ เอาไว้เสือกเพื่อน
อ่าอ่ะเขา
เราเอาไว้ดูว่าเพื่อนเขาเคลื่อนไหวแบบไหนบ้าง
ว่าถูก ครับ
แล้วก็จะมีวิดีโอเนี่ยเลื่อนผ่านมา มันเขาไม่ได้ตั้งใจว่าจะดูวิดีโอตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการเปิดหัวในในวิดีโอในใน Facebook กับ YouTube มันช่างแตกต่างกันเหลือเกิน
อืม
ในลองสังเกตดูนะครับในใน YouTube บางทีอ่ะก็จะมีสวัสดีครับ ผมว่านไฉจาก Channel อาสาพาไปหลงครับอ่า
อ่า
พูดได้แล้วก็ว่ากันไปว่ากันไปว่ากันไป คุณจะทำคลิปสัก ยี่สิบ นาที สามสิบ นาที เจ็ดสิบ นาที สาม ชั่วโมง ถ้าคนตั้งใจจะมาดูวิดีโออยู่แล้วเขาก็ดู แต่ว่าลองอาสาพาไปหลง
อืม
เจ็ด ชั่วโมงเลย
<laughs>
ก่อนก่อนคุณจะได้ดูผมคอแหกตาย ก็คือมันมันมันคือช่วงเวลาที่เหมาะสมอ่าผมเลยเลือกทำรายการที่มันค่อนข้างสั้น หลายคนด่ามาว่า เฮ้ยทำไมรายการมึงสั้นจังวะ เออ
มีใช่ไหมมีคนพูดแบบนี้ใช่ไหม
เยอะมากครับในโดยโดยเฉพาะในในใน
ครับ
YouTube อ่ะเฮ้ย
ครับ
อะไรวะดูไปหกนาทีจบแล้วเหรอ เชื่อไหมว่ารายการเทปแรกที่เป็นเทปทดลองคือเทปมัลดีฟมัลดิฟ
ครับ
สี่นาทีครับ
อืม
เพราะว่าผมไม่มีโน้ตฮาวไม่มีความรู้ มีแต่ด้นล้วนๆ ผมเอาความรู้ในเรื่องเรื่องเพลงเนี่ยโอเคเพลงมาสี่นาทีคุณยังฟังจบได้เลยอ่ะดูวิดีโอไปด้วยน่าจบแหละสี่นาทีสั้นๆ
ครับ
แล้วมันก็เป็นเรื่องจริงนะ พอเราพยายามตอนนี้มันยาวขึ้นละเจ็ดนาทีหกนาทีเจ็ดนาที แต่ว่าลองสิบนาทีแล้วมันไม่ work เพราะว่าคนคนดูเขารู้สึกว่า อ่าเขา
ยาวไป
Facebook ไว้ทำอะไรครับ เอาไว้เสือกเพื่อนเขาเขาดูไปแป๊บหนึ่งโอ๊ยมันเสียเวลาเสือกของฉันจังเลย
เออ แล้วถ้าเราเปิดมาเราไปดูท้ายว่าอ่ะสี่ห้านาทีอ่ะดูแป๊บนึงก็ได้วะ
เลื่อนผ่านดีกว่า อ่าดูนึงอ่าแวะแวะดูมันแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าข้อดีของ
อ่า
Facebook คือมันกดแชร์ออกไปได้ง่ายกว่า
อืม
พอกดแชร์ออกไปหรือว่าไปกดคอมเมนต์มันก็จะไปเด้งของเพื่อน ซึ่งเพื่อนที่อยากจะเสือกอีกทีนึง
ครับ
ก็จะมากดดูคอมเมนต์ใช่ครับ
นั่นหมายถึงว่า Facebook สามารถเข้าถึงคนกลุ่มมาก
ครับ
ได้ง่ายกว่า
ใช่ครับ
อ่าอันนี้สำคัญเหมือนกันนะว่าเราจะลงในแพลตฟอร์มไหนอะไรยังไงนะครับเยี่ยมนะน่าจะได้เพราะว่าพี่ก็ทำเพจอยู่เหมือนกันส่วนใหญ่พี่จะลงใน YouTube หรือว่า Facebook
เมื่อก่อนลง YouTube เยอะกว่าตอนนี้เริ่มมาเฟซครับ
YouTube เยอะกว่าใช่ไหม และตอนนี้จริงๆ Facebook ก็ทำให้เราเข้าหาถึงกันยากขึ้นด้วยนะ
ครับ
ใช่ไหมด้วยอัลกอริทึมอะไรหลายๆอย่างนะครับ
ใช่
มีใครอยากจะถามเรื่องอะไรไหมครับ
พี่ว่านทำเพจโดยการพากย์ใส่เข้าไปใช่ไหมครับ คืออยากถามว่าตอนที่ถ่ายวิดีโอพี่ถ่ายจะเป็น footage แบบเป็นภาพเปล่าๆเลยหรือว่าพี่พูดไปแล้วแบบค่อยมาพยายามพากย์ให้ตรงกับที่เอ่อเดิน
ที่เราเล่าไป
จริงๆพูดจริงๆผมคนพูดเยอะเป็นคนพูดมาก ถ้าจะพูดให้ถูกเป็นคนพูดมากผมชอบคุยกับคนมากถ้าเจอเอ่ออะไรที่มันดู โดดเด้งขึ้นมาในสายตาเนี่ยผมจะเข้าไปชาร์จก่อนเลย พี่ครับนี่คืออะไรเหรอครับอ๋อน้องคือนี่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 แต่ด้วยด้วยความที่อย่างที่บอกว่า Facebook มันจำกัดเนาะบางทีเขาเล่ายาวมากเลยอะ
ครับ
เออแล้วพอมาหั่นมันจะเป็นไงครับ จุ๊บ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 มันก็ไม่รู้เรื่องอ่าเราก็เราก็ต้องอ่าครั้งแรกเลยที่ที่ที่พากย์ใส่ลงมาจริงๆไม่ไม่ค่อยอยากพากย์หรอก
อ่า
แต่มันกลายเป็นแบบว่ากลายเป็นเอกลักษณ์ไปแล้ว
ครับ
เอ่อเป็นเพราะว่า มันยาวมากแล้วมันมันสโคปไม่ได้ผมก็เลยอ่ะอ่ะถ้าเขาพูดมาแล้วมันตัดไม่ลงก็ พูดแทนแล้วกัน
เออ
ก็เป็นอย่างนั้นไปครับ
ก็พากไปเลย
ใช่ แต่บางทีก็มีนะบางทีแบบว่า อ๋องจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็คำพูดในปากอันนี้เป็นความลับ ปิดกล้องซะ พูดเล่น
แกล้งทำไปกดเล่นๆไปก็ได้
ความลับนะบางทีที่ออกไปเที่ยวแล้วรู้สึกว่าอ๋องจริงๆไม่ไม่ได้ทำการบ้านมา นี่ครับตรงนี้นะครับอ่าอะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพากตัวเองครับอ่าอันนี้ครับชี้โป๊ชี้โป๊ชี้เพชรชี้นกชี้ไม้โอเคป่ะคัด
แล้วเดี๋ยวก็ค่อยไปไปพากทับอีกทีหลัง
ก็มีบ้าง ใช่ครับ
อ่ะ
เพราะว่ากลัวความผิดพลาด
ครับ อ่ะน่าสนใจนะจริงๆมันเป็นวิธีที่ผมว่าก็โอเคเหมือนกันนะ มีอะไรจะถามไหมครับอ่ะขอไมค์หน่อยครับ เชิญพี่ตากล้องท่านนี้เลยนะครับตอนนี้ตากล้องกำลังจะพูดแล้วนะครับ
ครับผมครับก็
ผมถือให้ไหมถือให้อ่า
เออเออเออจัดให้เขาหน่อย
โอเคอ่ะ
ขอบคุณครับพี่
อ่ามา
ก็ผมชื่อยิ้มนะครับจากเพจเกมแบกเป้เที่ยวนะครับก็
เพจอะไรนะขออีกที
เกมแบกเป้เที่ยวครับ
อ่า
อ่า
มาเว้ยโอ้
โอเคครับก็อยากจะ
อ่าโดนพากแน่เออ
โอเค ก็กับผมนะครับก็อยากจะรู้ว่าถ้าเผื่อวันหนึ่งไม่ได้แช่งนะครับถ้าวันหนึ่งกล่องพี่กล่องเสียงพี่เสียไม่
ชวนเลยว่าไม่ได้แช่งอันนี้ไม่ได้แช่งใช่ไหมฮะ
ไม่ ถ้าวันหนึ่งพี่ไม่สามารถที่จะใช้เสียงในการสัมภาษณ์ได้อะ
เออ
พี่จะเลิกทำ ทำเพจท่องเที่ยวหรือว่าพี่คิดว่าพี่จะมีวิธีการแก้ปัญหาในส่วนนี้อย่างไรครับ
โอ้ไม่คำถามแปลกมากเลยอ่ะเนี่ยเออเอออ่ะกลับก็กลับไปครับมาถ่ายบ้านต่อถ้าวันหนึ่งกล่องเสียงคุณไม่มีพังพูดไม่ได้คุณจะทำเพจท่องเที่ยวต่อไหม
โอ้ยากเหมือนกันนะจริงๆ จริงๆชีวิตนี้ผมอยู่ด้วยเสียงเลย
อืม
ตั้งแต่เรียนก็เรียนดนตรีเอก voice
อื ม
แล้วก็ ทุกอย่างมันคือหู
ครับ
กับเสียงวันหนึ่งถ้า ถ้ามันมีเหตุจำเป็นอย่างนั้นจริงๆเราก็คงไปทำอย่างอื่นแต่อาจจะเป็นเรื่องที่เราชอบในตอนนั้นผมไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนั้นผมจะชอบอะไร
อืม
ถ้ายังชอบเรื่องของการท่องเที่ยวมันไม่จำเป็นจะต้อง เป็นเสียงก็ได้เนี่ย
ภาษามือได้ไหมเจาะเป็นช่องเล็กๆทำงาน
อีกอย่างหนึ่งอ่ะมันมันมันคือมันคือ เอาจริงเหรอ
มืออักษรมือเอ้ยภาษามือ
มันก็คงเป็นอ่าเราคงพยายามดึงศักยภาพอย่างอื่นของตัวเองมาทำมาหากินให้เลี้ยงชีพตัวเองต่อไปได้
อืมก็คงไม่หยุดอยู่ดี
มันคืออาจจะเป็นเรื่องของสิ่งที่ผมทำได้อย่างคือผมชอบเขียน
ครับ
ชอบเขียนชอบเล่าเรื่อง
อืม
ชอบเล่าในมุมที่ต่างออกไปบางทีถ้าเกิดเราไม่มีเสียง
อืม
เราอาจจะใช้เป็นตัวอักษร
เออ
อีกแบบนึง
เพราะการเล่าเรื่องคุณเล่าตั้งแต่การแต่งเพลงร้องเพลงมาเนอะทุกอย่างมันเป็นการเล่าเรื่องหมดเลยเพราะฉะนั้นอ่ะหนังสือมันก็เป็นทางออกได้แล้วก็สามารถทำหนังสือท่องเที่ยวได้เหมือนกัน
ครับ
ไม่แน่นะครับโอเคนะโอเคคำถามดีมากมีใครอยากถามได้ไหมฮะว่าถ้าเขามีปัญหาจะใช้ร่างกายส่วนไหนไม่ได้อีกได้เลยนะฮะ
เข่าใช่ไหม
เข่าเข่าเข่าโทษโทษคุณเกิดครับ
ในอนาคตจะมีแผนที่จะทำซับไตเติลสำหรับคนที่เขาไม่สามารถฟังเสียงได้ไหมครับ
อยากฟัง พี่มาทำงานกับผมไหมครับ
<laughs> ชวนเลยเหรอ
ถ้าพี่มาผมจะทำซับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
อันนี้ผมเจอคุณเกิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วเขาก็เป็นคนที่สนใจทำเพจทำอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันเขาก็มีของเขาอยู่
อยากทำอยากทำมากๆเลยครับเพราะว่า คือเราทำเนี่ยทำคอนเทนต์ออกมาแล้วเนาะเราอยากให้คน ทุกคน อยากให้คนแทบจะอ่ะไม่ว่าจะคนที่ ฟังไม่ได้
ครับ
หรือว่าคนที่พูดภาษาอื่นเราอยากให้เขารู้เรื่องราวต่างๆที่เราถ่ายทอดออกไปมันก็คงรู้สึกดีมากขึ้น
อื ม อืม
แต่ว่าอ่าก็อาจจะอาจจะเป็นเรื่องของปีหน้าว่า
ครับ
ทีม
ก็คิดไว้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ขนาดไหนหรือเปล่าคิดไว้ครับ
เออน่าสนใจนะเพราะผมรู้สึกว่าทุกวันนี้บางทีแบบคนเข้าขึ้นรถไฟฟ้าบางคนอาจจะไม่ได้เปิดเสียงด้วยซ้ำดูภาพแล้วก็ปิดเสียงบางทีไอ้พวกซับไตเติลอะไรพวกนี้มันก็สำคัญเหมือนกันเนาะขอบคุณพี่เกริกนะครับผม
ครับ
ขอบคุณมากมีใครไหมฮะอยากจะถามอะไรอีก
ค่ะว่าตอนแรกที่ทำเพจเนี่ยตั้งใจทำเป็นงานอดิเรกหรือว่าตั้งใจจะเป็นยูทูบเบอร์หาเงินจากจุดนี้เลย
อืมอืม
ตั้งใจเลย
อ๋อ
ตั้งใจว่าเออจริงๆเพราะว่า
ทำจริงจังเลยใช่ไหม
คือ ก่อนตอนตอนนี้ผมมีทีมงานอยู่ประมาณ เก้าคนรวมฟรีแลนซ์ก็สิบกว่าคนนะ
ครับ
คือ คือก่อนที่เราจะจ้างคน
อืม
ให้คนมาเป็นทีมเดียวกับเราเนี่ยเราต้องทำ
ด้วยตัวเราเองก่อน
ทำตัวทดลองเพื่อที่เราจะไป brief เขาได้ว่าอ่านายทำตำแหน่งนี้นะ
เออ
นายตัดต่อเพื่อให้ได้แบบนี้เราสร้างไม้บรรทัดให้เขาก่อนก็
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเทปแรกๆมันอาจจะสมบุกสมบันผมไม่เคยตัดต่อวิดีโอ
อืม
ผมไม่เคย ถ่ายวิดีโอผมไม่เคยทำอะไรเลยก็ลองทำด้วยงูปลาปลาไปอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยด้วยด้วยจุดมุ่งหมายก็คือจะอยากทำให้มันจริงจังขึ้นมาแหละ
ครับ
งั้นจะถามต่อค่ะว่ามีจุดที่คุณว่านเบื่อไหมเพราะว่าเรามีเพื่อนที่ทำเพจเป็นงานอดิเรกแล้วสักวันหนึ่งอ่ะมันเริ่มกลายเป็นอาชีพแล้วมันมันเริ่มมีการมาบ่นให้ฟังว่าเฮ้ยเบื่อไม่อยากทำแต่แบบไม่ทำก็ไม่ได้อ่ะ
เชิญครับ เพราะทำไมเขาถึงเบื่อฮะ
อาชีพไปแล้ว
อืม
เหมือนกับว่ามันเริ่มไม่สนุกมันไม่ใช่ hobby อีกแล้วใช่ไหมฮะ
ประมาณนั้นด้วยค่ะ มันเริ่มมีแบบพอมันเป็นงาน
มันเริ่มมีโจทย์เข้ามาอ่า
พอมันเป็นงานใช่คำนี้เลยครับพอเป็นงานตอนเป็นนักแต่งเพลงรู้ว่าตอนเด็กผมอยากเป็นนักแต่งแต่งเพลงมาก
ครับ
ใฝ่ฝันไปอยู่กับโปรดิวเซอร์พี่ทำไงครับอันนี้คือปุ่มไลน์
อ่า
พอได้เป็นจริงๆทำมาแล้วห้าร้อยเพลง แม่งแบบ
<laughs> เมื่อยปวด
ไม่เอาอะไปเที่ยวไปเที่ยว
ทั้งที่นั่นคืองานในฝันเลยนะ
ใช่ครับงานในฝันอันนี้ก็เป็นงานในฝันแล้วพอทำแล้วเป็นตอนนี้อ่าเป็นเจ้าของบริษัทเลยเว้ยเฮ้ย
อืม
มีทีมอีกสิบคนมันก็มีมันบางทีมันมันมีพูดตรงๆเลยว่ามันมีมันก็มีบางทีว่ามันเหนื่อยมันล้าแต่ว่ามันก็ต้องมีการพักพักจากเรื่องนี้
ครับ
ในมุมมองในนอกเหนือจากการเล่าเรื่องล่าสุดผมพาพาคุณแม่ไปเอ่อสวิตเซอร์แลนด์
อืม
ใช่ครับซึ่งเฮ้ยมันต้องแยกนะไปไปถ่ายรายการกับไปเที่ยว
ครับ
อ่ะพอเราวางกล้องลงมันต้องอ่าผมถ่ายจริงๆมีเทปทำเทปเดียวเลยไปแปดวันเทปเดียวก็คือเทปของซัมซุงเนี่ยรอดูด้วยนะครับ
ครับ
ไอของโน้ตสิบเนี่ยเออก็พอพอทำงานเสร็จได้ทุกอย่างที่มันครบถ้วนสนุกกับการทำงานซะอ่ะและเวลาที่เหลือมันไม่ใช่เวลาแล้วคุณก็เที่ยวเล่นสิเที่ยวเล่น
เยี่ยม อืม อืม
เวลาผมไปออกกองบางทีมันหมดหน้าที่ของเราแล้วอ่ะมันเสร็จสิ้นไปแล้วคุณก็เอาหัวใจที่มันอยู่กับงานถอดออกมาแล้วก็ไปเที่ยวเล่นเหมือนเดิม
ครับ อืม
ทีนี้มันก็น่าจะแบ่งเบาความรู้สึกเหนื่อยในใจออกไปได้ครับ
เนาะ ในเมื่อเราพูดว่าคำว่าไปเที่ยวอ่ะไปเที่ยวมันต้องสนุกแล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็อ่ะอย่างที่คุณว่านไฉบอกก็โอเคเหมือนกันแล้วนอกจากการเที่ยวที่ผมถามต่อได้ไหมคุณเคยเป็นโปรดิวเซอร์แต่งเพลงแล้วคุณเบื่อแล้วคุณไปหา hobby อื่นก็คือการเที่ยวแล้วถ้าตอนนี้มันเบื่อการเที่ยวอีกอ่ะคุณจะไปทำอะไรอีก
หายวะผมปั้นหม้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนหนังเรื่อง Ghost อย่างเงี้ยเหรอนั่งปั่นปั่นจริงเหรอเนี่ยมันเป็นหม้ออะไรคุณเล่าหน่อยตอนนี้กล้องก็ถ่ายอยู่นะคุณพูดแค่ว่าปั้นหม้อเนี่ยคนสงสัยแล้วปั้นหม้อเอาแล้วเอาแล้วหมาเด้งออกไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทำไมมันเด้งออกมาอย่างนี้ล่ะครับพี่ มันตกใจครับ
หูแตกแน่หูแตกแน่
คุณไปปั้นหม้อยังไงคุณอธิบายหน่อยคุณต้องเคลียร์นิดนึง
พอมันคือมันเป็นชีวิตผมค่อนข้างโหวกเวกเนาะออกรายการแบบก็เจียวจ้าวชวนคุยมันแทบไม่ได้หยุดเงียบเลย
ครับ อืม ไม่มีสมาธิอะไรเลยอ่ะทุกอย่างมัน
ทุกอย่างพอพอมันทำอะไรที่มัน contrast กับตัวเอง
ครับ
เออก็ยังคงเป็นเรื่องของศิลปะเป็นการสร้างสร้างสรรค์สักอย่างแต่ว่ามันอยู่แค่นั้นสมาธิหลุดปุ๊บอุ้ยเบี้ยวห้า
อืม อ่า
ขึ้นมาเออฟังเพลงไปเออแล้วก็ก็ได้และอีกอย่างหนึงไอ้ปั้นหม้อเนี่ยยกยกช่างมันเถอะไอ้เรื่องที่
<laughs> ผมชอบแล้วอยากฟังปั้นหม้อต่อน้อยคนจะไปปั้นหม้อ
คนเรามีคนเราชอบได้หลายอย่าง
ก็จริงอันนี้เรื่องจริง
เออผมชอบแต่งเพลงชอบเที่ยววันนี้แต่งเพลงน้อยลงแล้วรู้ไหมว่าล่าสุดผมไปทำเพลงของพี่ว่านธนกิจ
อืม ครับ ครับ
อ่าเด็กคิดซึงงี้ตอนนี้ขึ้นขึ้นชาร์ตดีใจมาก
อ่าเด็กคิดสิ่งนี้ตอนนี้ได้ยินกันอยู่
ผมมีความสุขมากเลยอ่ะเห็นนะไปไปไปช่วย produce ทางที่ทำไม่เสร็จนะคือก็ทำแล้วก็โบยคนอื่นทำต่อ
ครับ
แต่ผมเรียกว่าว่าเป็นงานอดิเรกไปแล้วแล้วมันมีความสุขจริงๆอ่ะมันมันจำได้ว่าเออนี่เป็นความชอบอีกอย่างหนึ่งของฉันแล้วฉันมี
อืม
skill ด้วยพอกลับไปทำก็ก็ทำได้เช่นเดียวกันครับอาชีพอะไรครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับใช่ฮะ
เมื่อกี้ใครถาม
นั่นเลยฮะ
อ่ะตาเหลตอนนี้ทำอะไรครับ
ตอนนี้เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
อ่า
อ่า
งานอดิเรกของพี่คืออะไร
Calligraphy
คืออะไรอ่ะเอา excuse me อะไรกันเนี่ยเอาเนี้ย
Calligraphy ค่ะอักษรวิจิตร
อะไรกัน
อักษรวิจิตรนะคะดีไซน์อักษรวิจิตร calligraphy
อ๋อ โอ้ การขึ้นลงน้ำหนักที่ใช้แบบปากกาหัวแรงอย่างเงี้ยเหรอฮะ
อ่านั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
เจ๋งมากนะเฮ้ยมันเขียนอักษรสวย
ผมขอถามต่อว่าถ้าเกิดไอ้ calligraphy ของพี่เนี่ย กลายเป็นอาชีพแล้วพี่สามารถเขียน calligraphy ได้บรรทัดละหนึ่งแสนบาท
อืม
พี่เขียนไปเลยจนพี่ได้เงินหนึ่งร้อยล้านบาท แล้วถ้าพี่เบื่อพี่จะทำอะไร
ก็หาอย่างอื่นทำ
อืม
ใช่ครับอาจจะเป็น alligator
<laughs> ก็ไปเรื่อยๆนะคือทุกคนไม่จำเป็นต้องหยุดนิ่งอยู่กับ hobby มันมีได้หลายอย่าง เพราะฉะนั้นก็หาจุดที่ตัวเองมีความสุขแล้วกันเนาะ
ครับ
นะครับผมอ่ะได้มากอ่ะเมื่อกี้พี่ผู้ชายยกมือด้วยเชิญเลยครับพี่
เอออันนี้ยังไม่รู้นะครับว่าพี่ว่านไฉเคยเล่นหนังหรือว่าเล่นภาพยนตร์หรือว่าเล่นละครอะไรแบบนี้หรือเปล่าเคยเคยครับเลยถามว่าถ้าเกิดมีโอกาสหรือว่ามีคนเชิญมาพี่ว่านไฉอยากจะลองไปเล่นหนังหรือว่าไปเล่นละครอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ไม่เล่น
ทำไม
คือผมเคยพยายามแล้วพี่
ครับ
ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเองเลยอะ
อืม
เรารู้สึกว่าอ๋อตอนเด็กๆรู้สึกว่าให้เป็นดารามันดูดูดูดังดีนะเอ้ยดูดูหล่อเออ
อ่าดูหาเงินง่ายด้วยเออ
เออผมรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองมันมันมันจำกัดอย่างที่ผมบอกให้ฟังว่าเราต้องจำกัดว่าเราทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยเออแล้วผมรู้แล้วว่าผมเล่นละครไม่ได้จริงๆแสดงไม่ได้ครับ
อืม